ฟักทองนะครับอ่า เราจะเก็บได้เมื่อไหร่ดูอย่างไรนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะนะครับ ตอนนี้ลูกนี้นะครับออกเป็นลูกแรกนะครับ ปกติสวนใหญ่เวลาเขาดูกันเขาจะดูเอ่อเขาเรียกว่าดูสีนะครับ ดูเทาตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ก็ขึ้นมาในระดับ สองนะครับนะ เรา ผมก็จะปล่อยให้เขาเข้มนะครับ ทั้งลูกเลยนะครับ ผมจะไม่เก็บเพราะว่าผมเอาไว้ทานเองนะผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ ผมปลูกไว้ทานเองนะครับเนี่ยลูกเขาอวบปกติลูกเขาจะแบนๆอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยแบนๆนะครับแบนๆแล้วพอเวลาอายุเขาเยอะขึ้น ลูกเขาก็จะอวบขึ้นนะครับอวบขึ้นเหมือนอ้วนขึ้นนะครับนะเราก็ดูสีเขาถ้าเราอยากให้ฟักทองเนื้อแน่นมันนะครับนะ เอ่ออร่อยนะครับแล้วของผมเนี่ยไม่มีเคมีผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนนมสดนะครับผมจะปล่อยให้เขาแก่ให้เขามันนะครับแล้วก็จะไปบวช นะครับบวชฟักทองนะครับผมชอบมาก และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ให้ดูตรงขั้วตรงนี้นะครับถ้าขั้วลึกลงไปนะครับลึกลงไปเลยก็ถือว่าแก่ตัดได้นะครับแต่จริงๆฟักทองเนี่ยนะครับจะอ่อนจะแก่ก็อยู่ที่เราต้องการนะครับบางท่านก็ต้องต้องการฟักทองอ่อนก็ตัดได้แล้วนะครับนะบางท่านต้องการแก่ๆมันๆนะครับนะหนึบๆก็ปล่อยไว้นะครับอย่างผมจะปล่อยไว้เลยนะครับให้สีเขาเนี่ยเทาทั้งลูกเลยนะครับผมจะปล่อยให้จัดเลยนะครับแล้วก็ขั้วเนี่ยให้ลึกเลยนะครับขั้วตรงนี้ให้ลึกเข้าไปเลยนะครับผมถึงจะเก็บถึงจะตัดผมจะไปทำบวชฟักทองนะครับผมชอบมาก นี่ก็เหมือนกันนี่ลูกที่สองนะครับนะต้นหนึ่งนะครับผมปลูกมาทำแบบธรรมชาตินะ คือเขาขึ้นนะครับเอาเมล็ดเนี่ยผมซื้อผมซื้อฟักทองมาทำอาหาร แล้วพอเราผ่านะครับเมล็ดเขาเวลาเราล้างแล้วมันร่วงนะครับเวลาเขาขึ้นเนี่ยผมก็ดูแลต้นนี้ผมไม่ได้ปลูกนะนะครับเขาขึ้นผมก็เลยดูแลเขาต่อมานะครับ เขาจะได้ประมาณสาม สาม สามลูกนะครับนะครับต้นหนึ่งนะประมาณสามลูกลูกที่สี่ที่ห้าเนี่ยเวลาเขาติดดอกเขาจะร่วงแล้วอันนี้ธรรมชาติของเขานะของผมเนี่ยก็หนึ่งสองแล้วก็จะมีลูกใหญ่ด้านล่างอีกหนึ่งลูกครับต้นเดียวกันนะครับแต่เขาแตกแขนงนะครับหลายยอดนะครับ ก็เนี่ยครับฝากพี่น้องไว้นะวิธีดูนะครับแต่จริงๆอันเนี้ยแล้วก็อีกอีกมีดูมีวิธีดูหลายวิธีนะครับนะจะหยิกจะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแต่อย่างผมเนี่ยผมใช้ดูลูกให้มันแก่ดูสีให้มันให้มันเทาทั้งลูกเลยแล้วผมก็จะปล่อยขั้วให้ลึกๆเลยนะครับแล้วค่อยเก็บนะครับ ครับก็ วันนี้ก็นำคลิปนะครับฟักทองมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ปลอดสารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสดนะครับ เขาชอบนะครับแล้วเนื้อเขาก็จะแน่นอร่อยนะครับมีรสชาติดีมากๆนะครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ